สวัสดีค่ะ อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่น โดยสำนักงานเกษตรอำเภอแวงใหญ่ ได้มีโอกาสต้อนรับเจ้าหน้าที่ที่เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรนักส่งเสริมมืออาชีพ เพื่อจัดเวทีวิเคราะห์ชุมชน ภายใต้โครงการฝึกอบรมหลักสูตรนักส่งเสริมมืออาชีพภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รุ่นที่ สิบ ณ บ้านกุดหมากเห็บ ตำบลโนนสะอาด อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่น โดยมีกลุ่มส่งเสริมอาชีพชุมชนบ้านกุดหมากเห็บ ร่วมจัดเวทีวิเคราะห์ชุมชนในครั้งนี้ โดยใช้เครื่องมือ AIC ในการวิเคราะห์ชุมชน ความสำคัญของกระบวนการ AIC การพัฒนาชุมชนที่นำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน คือการเปิดโอกาสให้บุคคล ผู้แทนของกลุ่มองค์กรต่างๆ ที่อยู่ในชุมชน ท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางพัฒนาชุมชน ร่วมตัดสินใจอนาคตของชุมชน และร่วมรับผลประโยชน์ที่เกิดขึ้น และนี่คืออีกหนึ่งบทบาทที่เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร เพื่อร่วมกำหนดทิศทางในการพัฒนาชุมชน เราไปดูบรรยากาศในการจัดเวทีวิเคราะห์ชุมชนของกลุ่มส่งเสริมอาชีพชุมชนบ้านกุดหมากเห็บ ตำบลโนนสะอาด อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่นกันค่ะ
มื้อนี้ก็มาจากสำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่นนะคะมาเป็นพี่เลี้ยงเพิ่นบ่ได้มาผู้เดียวเด้นะคะพี่เลี้ยงอีกผู้หนึงนะคะอ่าอันนั้นหัวหน้าบีนะคะ อ่าเกี่ยวกับการเกษตรชำนาญการจากสำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่นที่กันนี่ละนะคะเพิ่นมอบหมายให้มาเป็นพี่เลี้ยงน้องๆนะคะ มื้อนี้ต้องขอความอนุเคราะห์นะคะจากทุกท่านนะคะละบ่แม่นว่าอันสิมาเฮ็ดให้เพิ่นผู้เดียวเด้เฮ็ดให้ตัวเฮานี่ล่ะนะคะเพราะว่ามันมีโครงการมานำเนาะมื้อนี้ที่จริงเฮาก็มีแผนอยู่แล้วนะคะแล้วก็ โครงการที่เฮาสิได้เนี่ยเฮาก็สิต่อยอดกับน้องๆนำนะคะเผอิญว่ามันมีโครงการเขาเรียกว่าโครงการพัฒนานักวิชาการอ่าส่งเสริมการเกษตรมืออาชีพนะคะน้องๆเนี่ยเพิ่นก็เป็นนักส่งเสริมเนี่ยเป็นเกษตรตำบลแต่ละแต่ละอำเภออยู่ในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยค่ะ เพิ่นก็เรียนวิชาหนึ่งนะคะวิชาของกรมส่งเสริมเพิ่นให้เข้าหลักสูตร บัดนี้หนึ่งในวิชานั้นหลักสูตรนั้นก็คือ อ่าการพัฒนาชุมชนเนาะการใส่เครื่องมือในการวิเคราะห์ชุมชนวันนี้เพิ่นก็เลยอยากให้เฮามาเป็นโมเดลให้เพิ่นซะเด้ นะคะมาเป็นโมเดลให้เพิ่นเป็นเป็นอาจารย์ มาเป็นครูให้เพิ่นแหน่เพิ่นสิเรียนกับเฮา
นี่นะคะ อ่าคณิษฐาอินอิ่มนะคะ มาจาก สำนักงานเกษตรอำเภอชุมแพนะคะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำทีมงานที่มามื้อนี้นะ
สวัสดีค่ะ คือฟักแป้งนะคะ แป้ง ฟักแป้งแตงโม อเนกคำแสงครับจากสำนักงานเกษตรอำเภอเปื่อยน้อย ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปูเป้ค่ะ ชื่อเล่น ชื่อจริงชื่อนางสาววราพรเรืองศักดิ์ค่ะ มาจากศูนย์พึ่งค่ะ มีคนชื่อพึ่ง ศูนย์พึ่งอยู่บ้านทุ่งค่ะ อยู่ในเมืองค่ะ
สวัสดีค่ะ จื่อซื้อกันได้บ่ บ่จ้า เออบ่บ่บ่ ค่ะกะเด็กกันหนูก็ได้ออกมากลุ่มเฮาดูอยู่เนาะค่ะกะ บอดค่ะกะจากเกษตรสำนักงานอำเภอแม่เฮาเนี่ยเนาะค่ะ
ก็คือให้แม่นะคะกับพี่เมย์นี่เล่าประวัติก่อนว่าประวัติหมู่บ้านเฮานี่เฮ็ดหยังมาแดโดยโดยโดย อันที่เมย์อยากฟังคือ อันที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยเฮาเฮ็ดมาแต่กี้แต่ก่อนน่ะเฮ็ดแบบใดเฮ็ด อีหยังแน่เรื่อง
บ่ได้ซื้อแล้วแฟนหามาเราก็มาหมักเกลือมา คั่วข้าวคั่วหยังเราก็เฮ็ดปลาร้าขาย ขายนำบ้านล่ะจ้ะมีคนบ้านซื้อมาซื้อเราก็ขายให้เพิ่น จ้ะ ตะกี้มันห้าร้อยนึงเด้อถังหนึ่งอะ ห้าร้อยหกร้อยขึ้นมาเรื่อยๆจ้ะถังสี เดี๋ยวนี้มันเจ็ดร้อยเด้หัวหน้า
ผู้ใหญ่มีอะไรเพิ่มเติมกับประวัติของเรื่อง
ปลานี่ปลาปลาแห้งเนาะค่ะปลาปลาแห้งเขานี่ สิเป็นของแม่สมคิดหลวงยาคือสามีของเราพอบุญที่นี่แล้วสิไป ใส่ด่างไหมค่ะสิไปใส่ด่างอยู่กับน้อง ค่ะ น้องคลองบึงค่ะมันสิมีชุมชนของเขานี่มันสิเป็นชุมชนอุดมสมบูรณ์ไหมค่ะจะเป็นชุมชนอุดมสมบูรณ์สิมีแม่น้ำสีไหลผ่านแล้วก็มีแกงกุดจับเนื้อที่ สามพัน ไร่ค่ะแล้วก็น้องโอน้องโอก็บ่อยู่ไกลค่ะน้องโอจะอยู่หลังนี่แหละค่ะ แล้วก็คุณเฮฟน้องโอค่ะ พื้นที่ของเขานี่มันสิเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์อาหารบ่อึดค่ะวัตหารอันนี้ก็คือน้ำพริกนรก ของผู้ช่วยดันดอนพานภัยค่ะน้ำพริกแมงดาแมงดานี่บ่ได้เอาน้ำนั่นมาได้ค่ะไปสอนไปย่ำไหมคะหัวหน้า ใช่ เราเราเอากระวิ่งไปแล้วไปย่ำไหมค่ะไปบ่สิพาไปจากมือ เขาจะได้แมงดามาเป็นตัวค่ะหอยขมค่ะเอิ้นก็เอิ้นหอยขมหอยจุกหอยจูบอืม ค่ะว่าเจ้าบ่ขี้ข้านค่ะ ชุมชนของเรา แมนค่ะเฮามาต้มกินกับตำบักหุ่งค่ะ เพิ่นก็สิไปหา มันโลละยี่สิบบาทค่ะ โลละยี่สิบบาท เพิ่นได้บ่หน่อยเด้ค่ะ แต่ละวันก็บ่ได้แม่นโลย่องดอกคุณสมเกียรติเนาะบ่แม่นในปีละสองหมื่นเก็บมาขายเห็ดตับเต่าโลละร้อยห้าสิบบาท ค่ะ อันนี้ก็เป็นเศรษฐกิจของเพิ่นคือกันค่ะ
สูญหายไปแล้วเพราะว่าบ้านเฮาปัจจุบันคือเขาใส่สารเคมีกันหลาย แมงอันนี้จะไม่ชอบอยู่กัน แต่บ้านเรายังเจออยู่ แล้วก็เจอไม่อั้นด้วยใช่ไหมคะอ่าเจอไม่อั้นด้วย อืมแล้วก็จับได้ตลอดปีนี่คือข้อดีของบ้านเราเลย ทรัพยากรมีแน่นมาก ยกมือ อันหมายเลขหนึ่งรบกวนขยับไปตรงนู้นค่ะ ตรงกระต่านั่นนะคะใช่แล้วค่ะ แล้วก็หันเข้าเหมือนนักเรียนน้อยเลยค่ะ จะย้อนวัยไปตอนเจ็ดขวบ <laughs> จะย้อนวัยหมายเลขสองตรงนี้ค่ะ หมายเลขสองตรงพ่อศักดิ์เลยค่ะ พ่อศักดิ์อวยไปเลยค่ะบัดนี้เมย์ก็จะอวยเข้าไปด้วยเหมือนกัน ไม่ไม่ค่ะ หมายเลขสามตรงนี้ค่ะอ๋อโอเค ก่อนที่จะวาดรูปนะคะรบกวนจองปากกาแต่ละท่านก่อน <laughs> เนาะมักสีใดก็เอาสีนั่นล่ะเนาะฮะแล้วแต่อยากได้สามสีก็เอาไปโลดว่าแต่มันบ่เกินบ่หายเนาะบัดนี้ฟังกติกาก่อนที่จะละเลงนะคะ ได้พร้อมกันหรือยัง สีให้วาดนะคะสีให้วาดทรัพยากรหรือสินค้าที่ตัวเองทำอยู่ณตอนนี้ ให้เวลาห้านาทีแต่ว่าเดี๋ยวเด้อสิให้สอให้ถามอยู่นะคะ ให้วาดให้วาดเหตุการณ์ปัจจุบันหรือกิจวัตรเลี้ยงวัวก็วาดวัววัวน้อยลงไปได้ค่ะ วาดไปว่าเป็นกิจกรรมแล้วมีการแปรรูปปลาที่เกี่ยวกับปลาของเราไหมที่เขาเอาปลาแด้หน่อไม้แด้ไอ้อย่างแรกขนมหวานนี่อย่างเนี่ยใส่ให้ไปได้หมดเลยค่ะเลี้ยงวงเลี้ยงหอยบัดตอนนี้จะให้กลุ่มสองอ่าแต่ละกลุ่มนะคะวาดรูปแต่ละคนที่นึกออกบางทีเนี่ยเราจะนึกไม่เหมือนกันเหมือนปะเราจะนึกไม่เหมือนกันเราจะมีทุกอย่างที่ไม่เหมือนกันอยู่ในกระดาษแผ่น เอ สี่ ใช่ไหมคะแม่นบ่ค่ะแม่นบ่ผู้ใหญ่พบมากที่สุดวาดช่วยกัน แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวเอาก่อนก่อนจะวาดให้แต่ละกลุ่มตั้งหัวหน้ากลุ่มขึ้นมาหนึ่งคนอ่าแล้วก็สิให้สุไผสิเป็นหัวหน้ากลุ่มกับกลุ่มสิชื่อว่ากลุ่มอีหยังอันนี้เด้อโอเคป่ะค่ะ
ผลิตภัณฑ์ชิ้นแห้งด้วยงัวห่อเอาชิ้นแห้งนี่ได้เบื่อละคิด
วาดไหลบัวลืมได้ปะเนี่ย
น้าเฮ็ดไว้ข้างๆก็ได้
กลุ่มสองสวัสดีค่ะ คือจะเราจะรวมกลุ่มได้ก็แต่เราแล้วแต่เนาะ เขาก็จะรวมตัวได้หกคนเป็นบ่ล่ะ หกคน อันนี้ก็จะเป็นของพ่อซักนะจ๊ะเด้อของพ่อซักเราก็จะมีเหือ เพราะว่ากิจวัตรประจำวันเราจะต้องขี่เหี้ยความน้ำ อันนี้จะเป็นน้ำซี เผลอๆแล้วมาหาดอกปลานั่นแล้วขี่เหี้ยซองเบิ่งหาไข่บดแดงจักสิได้บ่ได้สอง อันนี้ของแม่ คุณแม่จัน ของเราจะมีหอยจ้าหอย หอยยังหลายมีขนบ่ละ หอยขมจ้าหอยขม หอยขมนี่สามารถจะทำเอาไปขายเป็นกิโลก็ได้ หรือว่าเราจะแกงขายก็ได้ ถ้ามีผักปังก็เอาผักปังใส่ ถ้าบ่มีผักปังมีผักชีก็ไปซื้อน้ำแม่สมบูรณ์ได้นะจ้า
ในประเด็นเดียวกันได้มาเจ็ดข้อตามนี้นะคะเจ็ดข้อนั้นมีอะไรบ้างนะคะ คือ ร่วมกลุ่มไปให้อันแรกนะคะ มือเขียนมานะคะ เอามีดหมอแหกแตกกระโปงนะคะ มีดในการแปรรูป ปลาพวกนั้นนะคะต่อไปนะคะ อันที่สองว่ารู้สี่เฮ็ดอย่างก็เลยมัดร่วมกันไว้ก็คือเครื่องทุ่นแรงในการผลิตผลิตอะไรบ้างก็คือมีตาข่ายดักปลา นะคะตาข่ายดักปลาขนาดใหญ่เห็นว่าจะไปติดต่อ เดชาแหอ้วนสิอ่าเห็นว่าที่ไปอันใหญ่เลยว่าเป็นเครื่องทุ่นแรงเนาะ แล้วก็เครื่องบดบดนี่มีสองประเภท บดใช้เฮ็ดใส่กรอบกับบดอีหยังจักอย่างวัตถุดิบอ่า นะคะแล้วก็เครื่องบดอาหารสัตว์นั่นนะคะอยู่ในเครื่องทุ่นแรงทั้งหมดเลยนะคะอยู่ตรงหมายเลขสองนะ โอเคนะต่อไปอันที่สามก็คือเป็นอุปกรณ์ในการถนอมอาหารหรือจัดเก็บอาหารนะคะได้นานขึ้นก็คือตู้แช่แข็งกิจกรรมอันนี้จะเป็นกระบวนการสุดท้ายก็คือเข้าสิให้ พ่อพ่อแม่แม่นี่ลงคะแนนกันก่อน ซึ่งเราจะมีคะแนนอยู่ในหน้าต่างว่าให้มาช้อปปิ้ง โครงการเจ็ดโครงการนี้ อยากได้อยากซื้อโครงการเดียวฉันแน่วแน่มากอยากซื้อโครงการเดียว คือฉันอยากซื้อมีด ฉันอยากซื้อผ้าฉันอยากซื้อเขียงอุปกรณ์ที่ว่า มาซอยเฮาใส่กระปุกนี้นะคะหมายเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดกระปุก ไม่ไม่มีคะแนนว่าไม่ประสงค์เลือกใดๆไม่มีไม่มีนะไม่สงสัยแต่ถ้าสงสัยถามก่อน สงสัยไหมอ่าผู้ใหญ่บ้านเลย ลองก่อนห้ามห้ามลอกคะแนนห้ามลอกคะแนนอ่ะอ่ะพูด แต่ว่าไม่ให้คืนลูกปัดนะ <laughs> ให้เทหมดเลยนะ อ่าหยอดให้เบิดนะ แล้วนะ ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยเป็นหรอก
ลงแล้วว่าให้ยา
อืม อ่าประมาณนี้แบบเหมือนผู้ใหญ่ลงนี่แหละ อันนี้ผู้ใหญ่ชอบหลายรายการ อ่า
ได้เบิดป่ะเนี่ยค่ะเนี่ย
ได้เบิร์เลยค่ะแล้วแต่สีมีเจ็ดแก้วเที่ยหลุดค่ะค่ะต่อแถวกันเลย อืม อ่าต่อมาเลยพีเอต่อเลยอาจ้า เสียงว่าสีอยู่ในขอหนึ่งจากเขียนไปแข่งก่อน อ๋อเสียงว่าแม่ว่าเขียนมาตั้งแต่แรกหรือเปล่า ไม่ได้เขียนในกระดาษแผ่นน้อยนะเห็นว่า เอาเขียวมาที่นี่แต่เขียวก็ละอ่าน หัวหน้าเฟงใช่ไหมตอนนี้เราก็จะแบบว่าให้นับคะแนนโหวตกันก่อน เนื่องจากคะแนนโหวตมันมาจากหลายที่นะคะ จากทั่วประเทศ นะคะ ของกูดมาเคปของเฮานี่สิเป็นจังไดนะคะ ทำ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 นะคะ ออกมาก็คือในเรื่องของบรรจุภัณฑ์นะคะ บรรจุภัณฑ์ในกรณีที่ ใส่ชุมนี่ละเฮาน่าจะเห็นหลายที่สุดนะคะ มันไม่ มันไม่ใช่แค่บรรจุภัณฑ์ที่จะใส่แค่ขายในหมู่บ้านเนาะเฮามองไปถึงว่าบรรจุภัณฑ์ที่จะมองไปถึงการส่งออก การจัดเก็บ การเก็บอาหารได้นานมากขึ้นจากหนึ่งชั่วโมงเป็นสามชั่วโมงจากหนึ่งวันเป็นเจ็ดวันทำยังไง มันจะอยู่ในข้อแรกนะคะ ที่เราให้ความสำคัญถึง หกสิบหก คะแนนนะคะ ส่วนอันดับรองลงมาจากบรรจุภัณฑ์หรือ ถุงสติกเกอร์ต่างๆนะคะรองลงมาคืออุปกรณ์ในการแปรรูปนะคะ อันแรกนี่มีอย่างเกาะแหใช่ไหม มีมีมีดหม้อกะละมังอุปกรณ์ที่ช่วยในการทำงานของเราให้สะอาดปลอดภัย หรือแบ่งสัดปันส่วนได้ดีขึ้นแม่นบ่ค่ะเนาะในส่วนนี้ส่วนโครงการที่สามก็คือ เครื่องทุ่นแรงการผลิต ตั้งแต่กระบวนการผลิตก็คือแห แม่นบ่อันเขาเอิ้นแหอ้วนเนาะ เขาเอิ้นอันแหอ้วนนี่ละวะนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ครกใช่ไหมคะ แล้วก็เครื่องบดเครื่องปั่น ซึ่งมันช่วยทดเวลาเรา
ค่ะจั่งใดเราก็มาเฮ็ดกันเกือบหมดมื้อแล้วเนาะ เป็นจั่งใดคะมื้อนี้ความรู้สึก เป็นตาไปต่อบ่หนูว่ามันไปต่อได้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าที่เพิ่นมาเฮ็ดจั่งซี้เนาะก็ได้รู้ว่าบ้านเราน่ะมีอิหยังแหน่ เบิ่งเลยว่ารู้สึกว่าเอ่อ ผลิตภัณฑ์ ของบ้านเฮานี่มีกันหลากหลายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเฮาได้เปรียบที่ว่าเฮาอยู่ใกล้แหล่งวัตถุดิบแม่นบ่ค่ะอ่าเฮามีแม่น้ำซีเฮามีกุดมีหยังจั่งซี้อ่า เฮาบ่ต้องไปเสียค่ารถสั่งมาวัตถุดิบหลักของเราคือ อยู่ในบ้านเฮาอยู่แล้ว ก็ดีอย่างหนึ่งว่าตอนนี้เฮามีกลุ่มซึ่งกลุ่มของเราก็คือกลุ่มส่งเสริมอาชีพชุมชนบ้านกุดหมากเห็บ เฮามีกลุ่มอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเฮาอยากรับสมาชิกเพิ่มที่อยู่ในนี้อาจสิแบบบ่ทันได้อยู่ในกลุ่มก็บ่เป็นหยังค่ะก็มาร่วมกลุ่มกันก็ได้เฮามีกลุ่มตรงนี้อยู่แล้วแล้วเฮาก็ได้งบมาแล้วส่วนหนึ่งเนาะค่ะแล้วต่อไปเฮาก็ไปจดวิสาหกิจชุมชนอ่าเพื่อที่จะของบมาพัฒนาต่อยอดกลุ่มเฮาอีก เรื่องการตลาด
โครงการนะคะคำว่าโครงการของเกษตรมันจะมีอยู่สามสี่อย่างหนึ่ง ส่งเสริมสองพัฒนา สามการตลาดบริการอะไรพวกเนี้ยมันจะต้องเป็นโครงการใหญ่ๆแล้วเขาค่อยมาย่อย อย่างเช่นโครงการส่งเสริม เขาเรียกอะไรส่งเสริมการแปรรูป อ่าผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ยมันค่อยมาแยกว่าจะต้องมีเครื่องใหม่เครื่องมีมีบรรจุภัณฑ์นี่สิค่ะมามีอย่างสิหน้าย่อยๆไปนะคะอันนี้เป็นเดี๋ยวให้เพื่อนไปศึกษาเรียนรู้เนาะเมื่อนี้ ก็ได้หลายอันเลยเท่าที่เห็นแล้วก็สิมีโครงการจังหวัดลงมาเดี๋ยวหัวหน้าลีก็อาจสิต่อเนื่องนะคะเป็นเกี่ยวกับเนี่ยแหละสัมมาอาชีพนะคะเพิ่นสิมีเงินมาให้ซื้ออุปกรณ์พวกนี้แหละแต่ว่าได้หน่อยได้หลายก็เอาดอกเนาะดีกว่าบ่ได้เนาะนะคะกลุ่มนี้อยากให้พัฒนาไปฮอดมีบรรจุภัณฑ์เป็นของเจ้าของนะคะตอนนี้หนูทึ่งมากเลยไอ้ปลาแห้งถุงละยี่สิบบาท นะคะปลาแห้งถุงละยี่สิบบาทถือว่าแพงหรือถูก ถูกค่ะ อ่ะถือถือว่าอย่างบ่แม่นให้ไปขึ้นราคาเด้แพ็กเกจจริงซ้ำนี่ก็ไปขึ้นราคาบ่แม่นเด้เออแต่กำลังจะบอกว่าในอนาคตน่ะ เราสามารถเพิ่มราคาจากไอ้ยี่สิบบาทเนี่ยเป็นห้าสิบบาทได้โดยการพัฒนาบรรจุภัณฑ์มาตรฐานเนี่ยสิ่งที่เราต้องเดินต่อไปนะคะ
หวังว่าคลิปนี้คงทำให้หลายๆท่านนะคะได้เห็นอีกมุมหนึ่งในการทำงานของนักส่งเสริมการเกษตรไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ